ตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารนะครับ พศสองห้าสามศูนย์ การเกณฑ์ทหารการเกณฑ์ทหารนะครับหมายความถึงข้อใดต่อไปนี้ การเกณฑ์ทหารหมายถึงข้อใดต่อไปนี้กอไก่นะครับการเกณฑ์ในเวลาปกติและการเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติ ปกติกับอปกติ ขอไข่ การเกณฑ์ในเวลาปกติ การเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติแล้วก็การเกณฑ์ในเวลาสงคราม นะครับกอควาย การเกณฑ์ในเวลาสงคราม การเกณฑ์ในเวลาฉุกเฉินแล้วก็การเกณฑ์ในเวลาปกติ งองูนะครับการเกณฑ์ในภาวะสงครามการเกณฑ์ในภาวะฉุกเฉินแล้วก็การเกณฑ์ในเวลาปกติข้อขอควายก็จะต่างกันอยู่ตรงที่การใช้คำนะครับจากเวลาก็เปลี่ยนมาเป็นภาวะนะครับเวลาสงครามภาวะสงคราม เวลาฉุกเฉินมาเป็นภาวะฉุกเฉินแล้วก็ในเวลาปกติมาเป็นการเกณฑ์ในเวลาปกติตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ต่อไปข้องอนะครับ การเกณฑ์ในภาวะสงครามและการเกณฑ์ในภาวะปกติ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูตัวกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติการเกณฑ์ราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์นะครับว่าเขากำหนดในบทนิยามเอาไว้นะครับว่าไอ้ตัวของการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันหมายถึงการเกณฑ์ทหาร อะไรบ้าง นะครับก็กฎหมายก็พระราชบัญญัติการเกณฑ์ การช่วยพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์นะครับในมาตราที่สี่ ก็จะเป็น มาตราที่ว่าด้วยบทนิยามนะครับบทนิยามในพระราชบัญญัตินี้นะครับการเกณฑ์นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองอย่างนะครับการเกณฑ์ประเภทที่หนึ่งก็คือการเกณฑ์ ในเวลา ปกตินะครับ การเกณฑ์ในเวลาปกตินะครับก็หมายความว่าการเกณฑ์ช่วยราชการทหารนะครับ สำหรับหน่วยทหารที่ออกฝึกราชการสนามนะครับเฉพาะเมื่อไม่สามารถหรือไม่มีเวลาพอที่จะจัดหาทรัพย์สินเพื่อใช้ในราชการทหารได้ตามปกตินะครับเกณฑ์ช่วยราชการทหารสำหรับหน่วยทหารที่ออกฝึก ราชการสนามเฉพาะเมื่อไม่สามารถหรือไม่มีเวลาพอที่จะจัดหาทรัพย์สิน เพื่อใช้ในราชการทหารได้ตามปกติก็หมายความว่า เกณฑ์นะครับเพื่อที่จะไปช่วย ทหารนะครับ สำหรับหน่วยทหารที่ออกฝึกนะครับออกฝึก ในเวลาปกติก็คือไม่มีสถานการณ์ที่เป็นการรบไม่มีสถานการณ์ที่เป็นภาวะสงครามอยู่เป็นสถานการณ์ปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นสถานการณ์ปกติทั่วไปก็จะไปว่ากันด้วยเรื่องของการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเอา เกณฑ์ไปเพื่อที่ใช้สนับสนุนในการ ฝึก ต่อไปนะครับ สองนะครับก็คือการเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติ การเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติหมายความว่าการเกณฑ์ช่วยราชการทหารในระหว่างที่ประเทศอยู่ในภาวะการรบหรือภาวะสงครามนะครับหรือในระหว่างเวลาที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศใช้กฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นในเวลาไม่ปกติเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่กรณีนะครับสี่กรณีก็คือหนึ่งนะครับการรบ นะ สอง นะครับก็คือสงคราม นะครับสาม สถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็สี่นะครับก็จะเป็นอัยการศึก อ่านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ตรงเนี้ยนะครับจะเอาไปออกข้อสอบก็ ค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับอ่าถ้าเกิดเอาเรื่องของพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารมาออกนะครับก็ว่าในส่วนของบทนิยามเนี่ยโอกาสที่จะเอาไปออกข้อสอบได้สูงอยู่นะครับเฉลยก็คือข้อกอไก่นะครับการเกณฑ์ในเวลาปกติและการเกณฑ์ในเวลาไม่ปกตินะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมเป็นความรู้เพิ่มเติมไปก็คือหมายเกณฑ์นะครับหมายความว่าอะไรหมายเกณฑ์หมายความว่าหนังสือสั่งเกณฑ์ซึ่งเจ้าพนักงานปกครองที่ออกไป อ่า ซึ่งเจ้าพนักงานปกครองท้องที่นะครับออกไปถึงผู้ถูกเกณฑ์ นะครับแรงงานหรือเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สินที่ถูกเกณฑ์ เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าหมายเกณฑ์ที่เราจะต้อง รู้ก็คือหนึ่งคนที่ออกเนี่ยคือใคร คนที่ออกหมายเกณฑ์ก็คือเจ้าพนักงาน ปกครองท้องที่นะครับเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีบทนิยามของคำว่าเจ้าพนักงานปกครองท้องที่อยู่ว่าหมายถึงใครบ้างนะครับ เจ้าพนักงานปกครองท้องที่ออกไปถึงผู้ถูกเกณฑ์นะครับผู้ถูกเกณฑ์ นะครับ คนเดียวพอไหม ผู้ถูกเกณฑ์แรงงานนะครับหรือเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สินที่ ถูกเกณฑ์เพราะฉะนั้นการเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ตั้งแต่หนึ่งก็คือการเกณฑ์ตัวคนนะครับการเกณฑ์แรงงานก็คือการเกณฑ์ตัวบุคคลสองก็คือในส่วนของการเกณฑ์ ทรัพย์สินนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการ สงครามเอาไปใช้ในการรบเอาไปใช้ในการฝึกก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับคำว่าเจ้าพนักงานปกครองท้องที่นะครับเจ้าพนักงานปกครองท้องที่หมายความว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัด เมืองพัทยา นายอำเภอผู้อำนวยการเขตปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอและผู้ดำรงตำแหน่ง ที่เรียกชื่ออย่างอื่นซึ่งมี อำนาจและหน้าที่ทำนองเดียวกับ ผู้ดำรงตำแหน่ง ดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ เจ้าพนักงานปกครองท้องที่นะนะครับมันหมายถึงหัวหัวก็คือหัวระดับจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวระดับอำเภอก็คือตัวนายอำเภอหรือปลัดอำเภอ หัวหน้ากิ่งนะครับไม่มีรองผู้ว่าไม่มีปลัดจังหวัดนะครับ ไม่มีปวุโสนะครับมีเพียงแค่หัวเท่านั้นก็คือผู้ว่าครับนายอำเภอนะครับในส่วนของท้องถิ่นก็จะมีผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็ในส่วนของผอ.เขต นะครับแล้วก็ปลัดเมืองพัทยาอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมา โอเคนะครับต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง ตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารสองห้าสามศูนย์ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องนะครับเวลาทำข้อสอบเราก็ต้องวงเอาไว้เลยว่ากล่าวไม่ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวพอไปอ่านตัวช้อยนะครับ ลืมนะครับว่ามันถามว่ากล่าวถูกต้องหรือกล่าวไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่จะไปเสียคะแนนกับเรื่องแบบนี้นะครับมันก็มีมีนะครับมีเช่นเดียวกันนะครับผมก็เคยนะครับพอมานึกย้อนอีกทีเออข้อนั้นมันมันถามว่าถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องแล้วนะครับก็อาจจะทำให้เสียคะแนนเปล่าได้ ตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์นะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่นะครับในเดือนธันวาคมของทุกปีให้ปลัดเมืองพัทยา นายอำเภอผู้อำนวยการเขตปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอ หรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นซึ่งมีอำนาจและหน้าที่ทำนองเดียวกับ นายอำเภอนะครับทำบัญชีส่งไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวง หรือส่วนราชการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำหนดนะครับ กระทรวงกลาโหมนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการจัดทำบัญชีหนึ่งก็คือจะต้องจำว่าเป็นหน้าที่ของใครนะครับก็คือเป็นหน้าที่ของ ปลัดเมืองพัทยาในอำเภอผู้อำนวยการเขตปลัดอำเภอ หัวหน้ากิ่งนะครับผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นเพราะฉะนั้นคนที่ทำบัญชีรายชื่อ นะครับทำบัญชีเนี่ยนะครับทำบัญชีกับคนที่เป็น เจ้าพนักงาน ปกครอง ท้องที่ นะครับคนที่ทำบัญชีกับคนที่เป็นเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ เป็นคนละส่วนกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีบางตำแหน่งซ้ำกันก็ตามนะครับแต่เราไม่เอาไว้ ไม่ไปจำไว้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่เอาเป็นคนทำบัญชีด้วยนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ก็ ขอไข่นะครับ การเกณฑ์ในเวลาปกติสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นการเกณฑ์เพื่อการฝึกราชการสนามที่จำเป็น ต้องมีพลเรือนเข้าร่วมในการฝึก หรือเป็นการฝึกเพื่อ เตรียมพล นะครับ ต่อไปนะครับ การเกณฑ์รถไฟเรือ หรืออากาศยานไม่สามารถกระทำได้นะครับไม่สามารถกระทำได้เลยเกณฑ์รถไฟหรืออากาศยานพวกนี้ไอ้ที่เป็นใน ขนส่งมวลชนมานะครับมันไม่สามารถที่จะทำได้งองูก็กอและขอกล่าวไม่ถูกต้องนะครับจอจานทั้งกกขอและคอกล่าวไม่ ถูกต้องนะครับ อ่ากอไก่ถ้าจะหลอกกันก็คือหนึ่งนะครับหลอกกันที่เดือน สองก็หลอกกันที่ตัวบุคคลตรงนี้นะครับ หลอกกันที่เดือนหรือตัวบุคคลก็ขอไข่ถ้าจะหลอกกันก็คืออ่า สามารถทำได้ในกรณีที่เป็นการเกณฑ์ เพื่อการฝึกราชการสนามที่จำเป็นต้องมีพลเรือนร่วมในการฝึกหรือ ก็คือหนึ่งอย่าง สองอย่าง นะครับ ถ้าจะหลอกกันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับว่าจะเป็นหนึ่งอย่างหรือสองอย่างหรือมากกว่าสองอย่างนะครับต่อไปก็คอควายการเกณฑ์รถไฟหรือ เรือเรือหรืออากาศยานไม่สามารถกระทำได้นะครับอันนี้ก็หลอกทั้ง ประโยคถ้าจะหลอกนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูกันที่ข้อกฎหมายนะครับ ข้อกฎหมาย พระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์นะครับในมาตราเจ็ด ในเดือนมกราคมในเดือนมกราคมไม่ใช่เดือน ธันวาคมนะครับเพราะว่าข้อกอไก่นะบอกว่าภายในเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นนะครับก็ ข้อนี้ก็กล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ ต่อไปมาตราที่สิบนะครับมาตราที่สิบ มาตราที่สิบบอกว่าการเกณฑ์นะครับการเกณฑ์ในเวลาปกติจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่การเกณฑ์เพื่อการฝึกราชการสนามที่จำเป็นต้องมีพลเรือน เข้าร่วมในการฝึกเท่านั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเหตุผลเดียว เหตุผลเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ เหตุผลเดียวเท่านั้นที่จะ ทำการเกณฑ์ในเวลาปกติได้ นะครับเฉพาะกรณีของ การฝึกราชการสนามที่จำเป็นต้องมีพลเรือนเข้าร่วม แต่ข้อขอไข่บอกว่าการเกณฑ์ในเวลาปกติสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นการเกณฑ์เพื่อการฝึกราชการ นะครับเพื่อการฝึกราชการสนามที่จำเป็น ต้องมีพลเรือนเข้าร่วมในการฝึกหรือเป็นการฝึกเพื่อเตรียมพล นะครับ ในข้อขอไข่บอกว่าสองอย่างเพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็ ไม่ถูกต้อง ต่อไปนะครับ มาตราสิบสองบอกว่าการเกณฑ์รถไฟเรือหรืออากาศยานเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารอาจเข้าครอบครอง และใช้สิ่งอำนวยความสะดวกพัสดุและสิ่งอื่นอันจำเป็นสำหรับการใช้รถไฟเรือหรืออากาศยานทั้งหมดหรือบางส่วนแล้วแต่จะเห็นสมควร นะครับ ทั้งรถไฟเรือหรืออากาศยาน สามารถเกณฑ์ได้ ทุกประเภทเลยนะครับแล้วการเกณฑ์ ก็เป็นการเกณฑ์ได้ทั้งหมด หรือบางส่วนด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ คอควายบอกว่าการเกณฑ์รถไฟเรือหรืออากาศยานไม่สามารถกระทำได้อันนี้ก็เป็น กล่าวไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องข้อทั้งข้อกขอและค กล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของเฉลยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์การเกณฑ์ในเวลาปกติซึ่งจะเป็นการเกณฑ์ทรัพย์สินโดยทรัพย์สินที่อาจเกณฑ์ได้คือทรัพย์สินดังต่อไปนี้ข้อใดที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับทรัพย์สินที่อาจจะเกณฑ์ได้ กอไก่ เกณฑ์สถานที่สำหรับใช้พักแรมหรือสร้างที่พักแรมสำหรับ การฝึกภาคสนามนะครับ ต่อไปก็ขอไข่นะครับ เกณฑ์เชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงสิ่งหล่อลื่นก๊าซ ในส่วนข้อที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าการเกณฑ์เนี่ยมันเกณฑ์รถไฟเรือหรืออากาศยานนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวของรถไฟเรือหรืออากาศยานมันก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงสิ่งหล่อลื่นก๊าซนะครับต่างๆนะครับก็ มันก็ได้จะเอาไปใช้ในการ ฝึกได้ด้วยนะครับคอควายยานพาหนะพร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการซ่อมบำรุงยานพาหนะนั้น งองูนะครับสัตว์พาหนะ พร้อมด้วยเครื่องผูกเทียมและเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการซ่อมบำรุง ยานพาหนะนั้นและก็จอจานนะครับไม่มีข้อใดที่กล่าวไม่ถูกต้องโจทย์ถามว่าทรัพย์สินที่อาจเกณฑ์ได้คือทรัพย์สินดังต่อไปนี้ข้อใดที่กล่าวไม่ถูกต้องก็ไปดูข้อกฎหมายนะครับ ก็กฎหมายในพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารพศสองห้าสามศูนย์ มาตราที่สิบเอ็ดนะครับการเกณฑ์ตามมาตราสิบอาจเกณฑ์ทรัพย์สินได้ดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือการเกณฑ์สถานที่สำหรับใช้พักแรมหรือสร้างที่พักแรมก็คือข้อกอไก่แปลว่าเกณฑ์ได้นะครับ ต่อไปก็ขอไข่เกณฑ์เชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงสิ่งหล่อลื่นและก๊าซก็คือข้อขอไข่เกณฑ์ได้ ขอควายเกณฑ์ยานพาหนะพร้อมด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการซ่อมบำรุงยานพาหนะนั้นนะครับก็ แปลว่าขอควายเกณฑ์ได้ งองูเอ้ยต่อไปนะครับสี่สัตว์พาหนะรวมทั้งเครื่องผูกเทียมและเครื่องใช้สำหรับ สัตว์พาหนะนั้นก็ได้แปลว่า โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องคำตอบก็คือข้อจอจานไม่มีข้อใดที่กล่าว ไม่ถูกต้องนะครับ อ่าดูมาตราที่สิบสามต่อนะครับทรัพย์สินดังต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ในเวลาปกติ นะครับ ก็คือได้รับการยกเว้นก็คืออ่าไม่สามารถที่จะไปเกณฑ์ได้นั่นเองนะครับหนึ่งก็คือยานพาหนะที่เจ้าของหรือผู้ครอบครองได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูต สองก็เป็นยานพาหนะและสัตว์พาหนะที่ใช้สำหรับการไปรษณีย์ตัวเลข ก็คือดำรงความดำรงการสื่อสารเอาไว้นั่นเองนะครับ สามยานพาหนะโดยสารที่ใช้ทำการตามกำหนดวันเวลาและเส้นทางปกติ สี่ก็จะเป็นม้าพันธุ์และโคพันธุ์ที่จำเป็นสำหรับใช้ในการผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็มาตราที่สิบสี่สถานที่ดังต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ในเวลาปกตินะครับในเวลาปกติไม่สามารถที่จะไปรบกวนสถานที่เหล่านี้ได้นะครับก็คือสถานที่ราชการสถานทูตสถานกงสุลหรือสถานที่ทำการขององค์การระหว่างประเทศหรือสถานที่ทำการอื่นที่เป็นของรัฐบาลต่างประเทศ นะที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข สถานพยาบาลและสถานที่ใช้สำหรับสงเคราะห์เด็กกำพร้าหรือคนพิการ แล้วก็ห้านะครับสถานศึกษาที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย แล้วก็หกนะครับสถานที่อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง คำตอบนะครับก็คือไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับตามที่ได้ แจ้งไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อข้อที่สี่ นะ ข้อที่สี่ ตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ช่วยราชการทหารสำหรับเกณฑ์ในเวลาปกติเวลาไม่ปกตินะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่นะครับการเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติให้กระทำได้ ในระหว่างเวลาประเทศอยู่ในภาวะการรบ การสงคราม หรือกรณีประกาศกฎอัยการศึกเท่านั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สามเหตุการณ์ที่จะเป็นการเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติได้ ต่อไปก็ขอไข่นะครับ เมื่อมีความจำเป็นในการป้องกันประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นผู้มีอำนาจสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเข้ายึดอสังหาริมทรัพย์ไว้ชั่วคราว เพื่อประโยชน์แก่ทางราชการ แต่ในกรณีเกิดความเสียหายเจ้าของหรือผู้ครอบครองมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิด จากการยึดอสังหาริมทรัพย์นั้นได้ นะครับ คอควาย ผู้ถูกเกณฑ์แรงงานซึ่ง ต้องทำงานอันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเป็นปกติและได้รับค่าจ้างจากนายจ้างสำหรับการนั้นอยู่แล้วนะครับก็คือ อ่าเกิด สถานการณ์นะครับการรบเกิดสถานการณ์สงครามกันเกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้ มีการเกณฑ์แรงงานไปช่วยสร้าง ฝายไปช่วยสร้างถนนนะครับแล้วก็ไอ้คนเหล่านี้นะครับเขาก็เป็นคนที่เป็นแรงงานในการทำฝายทำถนนอยู่แล้วแล้วนายจ้างก็ยังถูกเกณฑ์มาด้วยก็คือยังจ่ายค่าจ้างเป็นปกตินะครับก็ไม่ต้องไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทน งออูก็กอและขอกล่าวไม่ถูกต้องจอจานทั้งก็คอขอและคอกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ อ่าทีนี้เราก็เพื่อให้มันตอบได้ถูกต้องนะครับก็ไปดู ตัว ข้อกฎหมายกันก่อนนะครับ มาตราที่สี่สิบสอง การเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติให้กระทำได้นะครับ ในระหว่างที่ประเทศอยู่ในภาวะ การรบหนึ่ง การสงครามสอง นะครับนับแต่ได้มีคำสั่งให้ทหารเตรียมเข้าทำการรบ นับแต่วันที่ได้ประกาศสงครามนะครับ และให้ใช้ทั่วราชอาณาจักร ต่อไปสองนะครับในระหว่างที่ประเทศมีสถานการณ์ฉุกเฉินสาม นะครับนับแต่วันเวลาในและในเขตที่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น สามในระหว่างที่มีกฎอัยการศึกนะครับ นับแต่วันเวลาและในเขตที่ได้ประกาศใช้กฎ อัยการศึก อ่านะครับ ข้อสี่ แต่ในนี้บอกว่าสามนะครับ คือการรบการสงครามและก็กฎอัยการศึก แปลว่าข้อนี้กล่าวไม่ถูกต้อง ต่อไปนะครับ เมื่อมีความจำเป็นในการป้องกันประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีอำนาจสั่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเข้ายึด อสังหาริมทรัพย์ไว้ชั่วคราวเพื่อประโยชน์แก่ ทางราชการ นะครับเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการ และให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ออกใบรับไว้ให้แก่เจ้าของหรือผู้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของหรือผู้ครอบครองไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากการยึด อสังหาริมทรัพย์ตามวรรคหนึ่งนะครับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายนะครับแต่ว่าตามมาตราห้าสิบเอ็ดก็คือ ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายเพราะฉะนั้นก็ขอไข่ก็ผิด ต่อไปก็ขอควายอ่าต่อไปนะครับ มาตราห้าสิบสามผู้ถูกเกณฑ์แรงงานซึ่งต้องทำงานเป็นหน้าที่ ที่ต้องกระทำเป็นปกติและได้รับค่าจ้างจากนายจ้างสำหรับงานนั้นอยู่แล้ว ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่า ทดแทน นะครับผู้ถูกเกณฑ์แรงงานซึ่งต้องทำงานนั้นเป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำเป็นปกติและได้รับค่าจ้างจากนายจ้างสำหรับการนั้นอยู่แล้วไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็มีเฉพาะข้อกอและขอเท่านั้นนะครับคำตอบจึงตอบข้อ งองู ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้เฉลยนะครับก็คือข้อกอไก่ รวมถึงประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินด้วยเพิ่มมาอีกหนึ่งขอไข่เจ้าของหรือผู้ครอบครองไม่มีสิทธิ์นะครับ เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดจากการยึดทรัพย์นั้น ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง กอไก่ การเกณฑ์ในเวลาปกติให้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่ที่ออกหมายเกณฑ์เป็นผู้กำหนดค่าทดแทนทรัพย์สิน เจ้าพนักงานปกครองท้องที่เป็นคนกำหนดค่าทดแทนทรัพย์สินที่ถูกเกณฑ์ ให้แจ้งเป็นหนังสือให้เจ้าของหรือผู้ควบคุมทรัพย์สินนั้นมารับค่าทดแทนนะครับ ตรงที่จะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็คือคนที่นะครับคนที่กำหนดค่าทดแทน นะครับ คนที่กำหนดค่าทดแทนก็คือเจ้าพนักงานปกครอง ท้องที่ขอไข่นะครับ ถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สินไม่พอใจจำนวนค่าทดแทนให้ยื่นคำคัดค้านเป็นหนังสือต่อเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ภายใน สามสิบ วัน ขอควาย การเกณฑ์ในเวลาไม่ปกติให้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่เป็นผู้ออกหมายเกณฑ์ไปยังบุคคลที่เหมาะสมแก่งานนั้นเป็นการเฉพาะตัวหรือออกหมายเกณฑ์ไปยังพลเมืองทั้งหมด หรือแต่บางส่วนนะครับ เจ้าพนักงานปกครองท้องที่เป็นผู้ออกหมายเกณฑ์ นะครับ ออกแล้วก็ออกทั้งหมดหรือออกบางส่วน นี่คือจุดที่จะดูว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ก็งูก็กอและขอกล่าวได้ถูกต้องนะครับแล้วก็จอจานทั้งกกขอและคอกล่าวได้ถูกต้อง นะครับจุดถามว่าข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ดังนั้นก็ไปดูข้อกฎหมายกันก่อนนะครับข้อกฎหมายในมาตราที่สามสิบสามนะครับก็คือเป็นเรื่องของสิทธิการเรียกร้องค่าทดแทน การเกณฑ์ช่วยราชการทหารก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องค่าทดแทนหรือค่าเสียหายได้ เว้นแต่จะได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นในพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตราสามสิบสี่ ผู้ที่กำหนดค่าทดแทน นะครับ ให้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่ที่ออกหมายเกณฑ์เป็นผู้กำหนดค่าทดแทนทรัพย์สินที่ถูกเกณฑ์แล้วแจ้งไปหนังสือให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สินนั้นมารับแทนผู้ที่กำหนดค่าทดแทนก็คือตัวของเจ้าพนักงานปกครองท้องที่นะครับเป็นผู้กำหนดค่าทดแทนก็ กอไก่ก็น่าจะถูกต้องนะครับ ต่อไปข้อ มาตราสามสิบสี่วรรคสองนะครับการกำหนดค่าทดแทนให้คำนึงถึงราคาค่าเช่าปานกลางในท้องที่ที่ทรัพย์สินนั้นตั้งอยู่ รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการนำส่งทรัพย์สินนั้นเป็นหลัก เว้นแต่ค่าเช่ายานพาหนะให้ถือตามอัตราที่กระทรวงกลาโหมกำหนด อ่านะครับในมาตราที่สามสิบห้าก็คือ กรณีที่ไม่พอใจจำนวนค่าทดแทนนะครับ ถ้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์สินไม่พอใจจำนวนค่าทดแทนที่เจ้าพนักงานปกครองท้องที่ออกหมายเกณฑ์กำหนด ให้ยื่นคำคัดค้านเป็นหนังสือต่อเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งรับค่าทดแทนและก็ให้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่นั้นส่งคำคัดค้านไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารโดยเร็ว เป็นหนังสือต่อเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ภายในสามสิบวันนะครับนับแต่ ได้ รับแจ้ง คอควายนะครับเนี่ยต่อไปนะครับ มาตราที่สิบสี่การออกหมายเกณฑ์นะครับเมื่อต้องเกณฑ์แรงงานให้เจ้าพนักงานปกครองท้องที่ที่ได้รับใบเรียกเกณฑ์ออกหมายเกณฑ์ไปยังบุคคลที่เหมาะสมแก่ การนั้นนะครับเป็นการเฉพาะหรือจะออกหมายเกณฑ์ไปยังพลเมืองทั้งหมดหรือบางส่วนในท้องที่ที่มีเขตอำนาจ ก็ได้แล้วแต่กรณีคนออกหมายเกณฑ์ก็คือเจ้าพนักงานปกครองท้องที่ออกทั้งหมด หรือออกบางส่วน ก็เหมือนกันกับข้อ คอควายนะครับในเวลาไม่ปกติคนออกหมายเกณฑ์คือเจ้าพนักงานปกครองท้องที่นะครับแล้วก็ออกทั้งหมดหรือออกแต่บางส่วน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ทั้งข้อกขและคกล่าวได้ถูกต้องตอบข้อ จอจานนะครับก็ จบลงไปนะครับ ห้าข้อ ในคลิปนี้นะครับก็พบกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเอามา ทำให้ดูกันเรื่อยๆนะครับจะสรุปประเด็นสรุปแนวข้อสอบมาให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ